คือ ก็ยังไม่ได้มองไปข้างหน้า คือ ก็ไม่ได้คิดนะฮะว่า ออกไปแล้วจะไปทำอะไรหรือต่อไปจะไปทำอะไร
ครับ
นะครับ แต่ถ้าว่าเราได้เรียนรู้ว่าการทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับ ตั้งใจทำวันนี้ให้ดี นะครับทำตัวให้เป็นประโยชน์
ครับ
แล้ว ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปเองครับ เพราะว่าคิดไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็ มันน้อยครั้งที่จะเป็นอย่างที่คิด
ครับ
นะฉะนั้น มันไม่น่าจะมีความ เป็นประโยชน์กับตัวเราในการคิดอะไรฟุ้งซ่านมากมายในวันข้างหน้านะครับแล้วก็ตั้งใจทำวันนี้ให้ดี ก็เหมือนกันเวลาเรามาเขียน เวลามาเรียนเขียนสารคดี เราก็ตั้งใจ
ครับ
เขียนเรื่องราวให้ดีนะฮะอย่างที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเนี่ยครับนะฮะ
ครับ ครับโทษนะครับคุณหมอตอนนี้ได้รับอภัยโทษลดเหลือกี่ปีแล้วครับ
ครับก็จากอภัยโทษ ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ได้ลดโทษลงมา1 ใน 3อันตอนนี้โทษก็จะเหลือ 21 ปี 4 เดือนครับ
นับจากวันนี้หรือเปล่าหรือว่าตั้งแต่แรก
คือคำว่าโทษเนี่ยก็คือคล้ายๆว่า คุณยังต้องจำคุกไปอีก 21 ปี 4 เดือนครับ
อ๋อคืออีก21ปี4เดือนเราถึงจะได้รับการ
ครับ
รับอิสรภาพใช่ไหมครับ
ตามเกณฑ์นะฮะตามเกณฑ์นะฮะแต่ว่าก็เราก็หวังว่า
แล้ว ครับ
อาจจะมีการพระราชทานอภัยโทษอีก ในปีถัดๆไปครับ
ก็
ซึ่งเราก็ได้ลดโทษลงอีก
ครับ อืม
ถ้ามี
ครับอะไรที่ทำให้เราได้รับอภัยโทษอะครับ
ก็การ ทำตัวที่ดี
ครับ
คือการทำตัวให้ดีเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนะครับเราก็จะได้รับ การลดโทษ
ครับ
มากหน่อย นะเมื่อเทียบกับ นักโทษที่ ไม่ได้เป็นชั้นเยี่ยม
ครับ
นะครับ ในการพระราชทานอภัยโทษแต่ละครั้งครับ
ถ้าอยู่ในนี้ครับคุณหมอทำอะไรบ้างครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ได้มีโอกาสไปช่วยงานของสถานพยาบาลนะ
ครับ
อันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยใน
ครับ
ของตึกผู้ป่วยในของสถานพยาบาล
อืม
ซึ่งก็เป็น เรื่องว่าผู้ป่วยมานอนผู้ต้องขังป่วย
ครับ
มานอนพักรักษาตัวฮะ
ครับ
ซึ่ง ก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของโรคเอดส์ พวกวัณโรคโรคเรื้อรังทั้งหลาย
อืม
นะครับแต่ก็มีสารพัดโรคครับเบาหวานความดันอะไรต่างๆครับ เราก็ ช่วยเหลือดูแลรักษาเขา
ครับ
ก่อนเขาจะกลับ เราก็ มักจะช่วยให้ความรู้เขาด้วย
อืม
<laughs> เพื่อหวังว่าเขาจะไปดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ
ครับ
อืมคือเราก็ยังได้ใช้ความรู้ที่เรามีมาช่วยเหลือคนในนี้ด้วยใช่ไหม
ครับก็ได้ใช้ความรู้ที่ยังพอติดตัวอยู่บ้าง
อืม
ช่วยเหลือเพื่อนผู้ต้องขังในนี้ครับอย่างนี้นะ
ครับ อืมสังคมจริงๆของเรือนในเนี้ยครับสังคมจริงๆเป็นยังไงครับ
ครับ มันก็คงมีหลายหลายด้านนะครับมีทั้ง
ครับ
น่ารัก
อืม
น่ากลัว
ครับ
นะครับ น่าเบื่อหน่ายมีทุกรสครับ
ครับ
ในบางขวางเนี่ยครับ
อืม
อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะมุ่ง ไป หาสิ่งไหนนะฮะมันก็มีทั้งสิ่งไม่ดีสิ่งดีเราก็มุ่งไปหาสิ่งดี
ครับ อืม
นะครับ
น่ารักนี่เป็นยังไงครับลอง ที่
น่ารักเช่นความมีน้ำใจต่อกันนะครับ
ครับ
ความช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็ แม้แต่ ความที่คอยดูแลเราอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อย่างเช่นที่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
บางทีก็มีคนอาสาที่จะมาดูนู่นดูนี่ให้นะครับ
ครับ
จนเราเหมือนกับว่าถูกสปอย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่น่ากลัวนี่เหมือนที่เราเห็นตามสื่ออะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับ
น่ากลัวก็คล้ายๆกับว่า เช่นว่า บางคนก็เกเร
อืมครับ
มีความ โมโหง่ายอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องมีราวกันได้ง่าย
ครับ
ถ้าเรา ทำตัว อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ
อืม
คือมันก็มีทางเลือกให้เลือกนะฮะนั้น
อืม
ก็คล้ายๆก็เหมือนสังคมภายนอกครับสมมุติว่าเราชอบ
ครับ
มีเรื่องมีราวแล้ว ก็มุ่งไป บริเวณหนึ่งมันก็จะมีฮะเป็นอย่างนั้น
อืม
งั้นถ้าเรา มุ่งทำความดีเราก็จะมีอีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
ให้ไปครับ
อืมก็คือพื้นที่ที่คุณหมอกำลัง ไปอยู่ใช่ไหมครับ
พื้นที่ที่ใช้ชีวิตอยู่ก็ อันนี้เป็นเรื่องความดีมากกว่า
ครับ
<laughs> คือสบายสบายสบายน่ารักมากกว่า
อืม จากวันแรกอะครับที่คุณหมอเข้ามา จนถึงวันนี้ครับ
ครับ
ความคิด มันได้เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ก็ความคิดก็เปลี่ยนไปมากครับ
ครับ
ในเรื่องของ ความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะครับนะเราก็
อืม
มีความรักความเมตตาแม้กระทั่งเพื่อนผู้ต้องขังทั้งหลายที่ ไม่มีใครต้องการเราก็ดูแลเขาได้แล้วก็ รับได้ทุกรูปแบบไม่ว่าเขาจะเกเรมาขนาดไหนเราก็ดูแลเขาได้
อืม
<laughs> นั้นมันก็ รับมือสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นครับ
อืม
ครับ
จากที่ได้อยู่เนี่ยนะครับคุณหมอมีคนมาเยี่ยมบ่อยไหมครับ
อ๋อคนมาเยี่ยมบ่อยครับ
เป็น
ก็มีทุกอย่างฮะทั้งญาติมิตรเพื่อนฝูงเขาก็มาเยี่ยมให้กำลังใจเสมอ
อืม
ครับอันนี้ก็บางทีเราเองก็เกรงใจเขาเพราะการมาเยี่ยมของเรามาเยี่ยมเราแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
ทุกคนเนี่ย ต้อง ต้องเสียเวลามากๆนะเสียสละเวลาแรงกายแรงใจมากมาย
ครับ
ในการมาเยี่ยมเราแต่ละครั้ง นั้นก็รู้สึก เกรงใจเหลือเกินที่คนที่มาเยี่ยมนะครับแต่เขาก็เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจเราดี
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็เข้าใจฮะต้องขอบคุณทุกคนณที่นี้ด้วยครับ
ครับเรายังมองไปว่า เราจะได้ออกไปเจอพวกเขาภายนอกไหมครับ
ทุกคนในนี้ก็มีความหวังครับ
อืมครับ
ที่สักวันจะได้ออกไป
ครับ
เจอพรรคพวกภายนอก
อืม
นะครับ
แต่คุณหมอบอกว่าไม่อยากฟุ้งเฟ้ออะไรไปใช่ไหมครับแต่ถ้าจะให้ลองคิดดูว่าออกไปอะสิ่งแรกที่คุณหมออยากจะทำเมื่อก้าวเท้าออกจากที่นี่ไปคืออะไรครับ
สิ่งแรกที่อยากจะทำ ก็คือ อยู่ดูแล ครอบครัวแล้วก็ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะก็ตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณต่อเรา
ครับ
ครับ
ผู้มีพระคุณคือใครครับ
ก็มากมายครับพวกที่ให้กำลังใจเรา
ครับ
คนที่สอนเรามานะครับนะ
ครับ
คนที่ สนับสนุนช่วยเหลือเราทุกอย่าง
ครับ
นะทั้งเมื่อในอดีตปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
ครับ แล้วสังคมภายนอกสำหรับคุณหมอมันน่ากลัวหรือว่ายังสวยงามอยู่ครับ
ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ
ครับ
ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับเพราะว่า ถ้าได้ผ่านในนี้แล้วมันไม่มีอะไรน่ากลัวครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าคุณก็ได้ผ่านสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมาแล้วฉะนั้น
อืมครับ
สังคมภายนอกก็ไม่ได้น่ากลัว
ครับ
ครับ
อืมถ้าที่นี่คุณหมอได้รับสื่ออย่างเช่นดูทีวีอะไร
ครับเราได้ดูทีวีครับเราได้ดูทีวีเป็นปกติเหมือนบุคคลภายนอกครับ
ปกติเลย แล้วเราคิดยังไงครับที่เรายังเห็นยังมีคนที่กระทำผิดหรือ ประพฤติตัวไม่ดีแต่ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ภายนอกได้อะครับคือสำหรับมุมมองของคุณหมอคิดยังไงครับ
ก็คิดว่ามันก็เขาอาจจะยัง ไม่เชื่อในเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ
ครับ
ก็เป็นสิทธิของเขา
อืม
เราเองเราคงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขานะครับ
อืมครับ
แต่เขาก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะก็เหมือนกันฮะก็เหมือนกับว่ามัน
ครับ
มีทางให้เลือก
อืม
นะเราก็จะเลือกเดินทางไหนนะ
ครับ
เราคงไม่กล้าบอกว่าเอ๊ะมาเดินทางนี้ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยนะอันก็แต่ละคนก็ ขึ้นกับวิจารณญาณแล้วก็
ครับ
ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาในตัวเขา
ครับ
แล้วก็มันมีทั้ง สถานภาพ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้เขา เดินทางนั้นหรือเดินทางนี้นะครับเป็นอย่างนั้นอันนี้ทุกคนก็มีหน้าที่อยู่แล้วครับนะที่เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ครับ
คุณหมอมีอะไรอยากจะบอกกับสังคมภายนอกไหมครับ
ก็ขอบคุณอย่างงานวันนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มาช่วยกันเปิดหนังสือก็ คล้ายๆกับว่าเป็นการเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเขียนนะครับ
ครับ
ก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและ
ครับ
ให้การสนับสนุน
ครับ
เรื่องราวของ เรือนจำกลางบางขวางหรือ
อืม
ผู้ต้องขังนะครับ
ครับ อืมแล้ว สำหรับหนังสือนี้คุณหมอใช้นามปากกาว่า
อ๋อฮะใช้นามปากกาหมอธรรมดาครับ
ครับแล้วเรื่องที่เขียนนี่เกี่ยวกับอะไรครับ
นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็เป็นประสบการณ์ผ่านมาก็เลือกบางประเด็น
ครับ
เราคงไม่สามารถเล่าได้หมดทุกเรื่องนะ
อืม
อันด้วยความจำกัดของหน้ากระดาษนะก็
ครับ
เอาที่คิดว่า เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
เอามาเล่าสู่กันฟัง ครับ
อืมแล้ว เขียนหนังสือหรือว่าทำหน้าที่คุณหมออันไหนยากกว่ากัน
เขียนหนังสือยากกว่าครับ <laughs> เอาก็เป็นคนละแนวหรือประสบการณ์คนละเรื่องครับเป็นอย่างนั้น
อ้าวเหรอ เพราะอะไรครับ อืม
อันนี้คือเราอาจจะฝึกมาอย่างหนึ่งเรื่องของวิชาการเลยนะฮะแต่ว่าเรื่องการเขียนหนังสือมัน
ครับ
เหมือนเป็นงานศิลปะ
อืมครับ
นะครับเป็นอย่างนั้น
แล้วเราชอบมันมากขึ้นไหมครับตั้งแต่ได้มาเรียนรู้
ครับก็ชอบ
ครับ
มากขึ้นครับ
อืม
ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะฮะ
ที่ถึงขั้นอยากจะเป็นนักเขียนเลยไหมครับ <chuckles>
<laughs> ยังครับยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับ
ยังไม่ถึงว่า อยากจะเป็นนักเขียนแต่ก็มีโอกาสก็จะฝึกฝ
อืม
นเขียนนะครับ
ก็คือต่อจากนี้ก็ยังเขียนต่อไปใช่ไหมครับ
เขียนครับเขียนนะฮะแต่ก็ยังก็ถือว่าอยู่ในขั้นฝึกฝนมากกว่าครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
<laughs>